สวัสดีครับอยู่กับช้าไม่เย็นครับที่นี่อยู่กับแมทเดอะแฟตนะครับแมทนี้ผมมาเล่นเพราะว่าหน้าผมเป็นคนลงด้วยคือก็คือดูในดันไหมเออไอสปีดไอคนที่มันโดนขโมยไข่ก็มาแหละหน้าผมมันมีคนนี้เว้ยอะ อยากเล่นดูไอ้ว่าเล่นจริงๆไม่มีเลยอะ น่าจะซื้อก่อนอะโอ้ไม่แย่ว่ะก็ซื้อก่อนมันกี่บาทวะ ไม่ใช่หรอกผมจะกระเบียร์ก็ซื้อคุณนะ นี่อะไร คืออะไร ยังงงไม่หลุดเลย จะใช้พลังที่ผมมีพลังแห่งแฟลชให้ดู ไปกันนะวิ่งเลยเฮ้ยถึงถึงถึงได้แล้วครับ โอ้โหภาพไปโหลดแล้วภาพไปโหลดแล้วภาพไปโหลดแล้ว เอ้ยยา อย่ารอภาพไม่โหลดจริงๆด้วย พอแล้วมันเร็วเกินไปฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เฮ้ย นี่เดี๋ยวสักหน่อยก็เป็นไรใช่ไหม ความมหาศาลท่านคืออะไรกันแน่ ชื่อเอาเอาเอาก่อนเอาก่อนสักครู่เอาก่อน สไลด์โอ้โหเร็วมาก โอ้โห เอาสักครู่นะครับเครื่องจะระเบิดบอกว่าเนี่ย อือหือขอสักหน่อยก็ได้ ผมเบียร์แฟลชอย่าเบียร์แฟลชมานานแล้วเว้ย โอเค จะพร้อมวิ่งกันนะเว้ยโอเคอยู่อยู่ที่แหละมา ออกไปอีกวิ่งออกไป วิ่งให้ที่สุดเลย หมดแหละมากโอ้ โอ้ โอ้อะไรอะไรเอ้ยอะไรไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ ไป ใช้ได้เยอะ อ้าวเฮ้ย ช่างแม่งกูวิ่งออกดีกว่า โอ้โหทะลุทุกอย่างแล้วอื้อหือ สนามไปไหนใช่ไหม ย่า เอาเอาก่อนเลย แล้วนี่นี่นี่เจอเจอแล้วโอ้โหคุณลุน มึงสามพันห้าเลยเหรอแพงจังอ่ะเฮ้ยแพงจังอ่ะใช่ป่าวะ ไม่เอาคุณลุงแพงจังวะคุณลุงอ่ะ มันเท่าไหร่วะจะดูนะครับไป สามพันสามพันห้าเหรียญนะอุ้ยไปยิงไงได้เว้ยมันเท่เว้ย แล้วคุณลุงอ่ะมันแพงกันไปแล้วอ่ะ เฉียวิโรกันไป ออกไปออกไปออกไป วิ่งไม่หยุดอย่าวิ่งหยุดนะครับอย่าวิ่งหยุดดิครับเข้าใจไหม ไปแล้ว สักหน่อยช่วยเขาเร็วสุดๆได้ อ๋อทีนี้คือวิธีเล่นก็ง่ายคือวิ่งเรื่อยๆแหละ อือหืออืมสุดๆก็ไม่เป็นไร เฟี้ยวเฟี้ยวกันนะครับน้องๆเราถึงได้ใช้เราถึงได้ใช้เอ้ยหยุดเอา หยุดก่อน ไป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 โอ้โห หกเหรียญโอ้โหชาติหน้ากูจะได้เอาคุณลุงมันไอ้เหี้ยสามห้าร้อยกูได้หกเหรียญบาท คือหาอะไรวะ วิ่งเรื่อยๆใช่ไหม ไปวิ่งเรื่อยๆก็ได้ เกมแม่งโคตรเถื่อนเลยอะ ไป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  ไม่รู้ชาติหน้าไหนจะเก็บหมอคุณรู้แม่กี่บาทไม่รู้แหละ ไอ้แพงขี้ๆอะไร ไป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 วิ่งวิ่งเดี๋ยวคุณมันเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ไม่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 คือยังไงวะพอพอพอ คือจะได้ว่าคุณลุงคุณลุงเนี่ย พลังกูจะ speed มันไม่เลยเท่าบุญแฝงเท่าไหร่นี่หว่าแล้วมันจะทำให้มันเร็วสุดยังไงวะ เออคนแม่งมีเบียจะได้ใช่ไหม เออใช่วะ อันนี้ผงแสงมาจากไหนเนี่ย เอ้ยผงแสงมาจากไหนวะงงเลยกู ไม่จริงๆอ่ะไม่ไม่คนลุงเอาคนลุงมัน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 ไม่เร็วเท่านี้เว้ยมันไม่เร็วเท่านี้ โอ้ยที่ผมเล่นอยู่มันแฟลมันเร็วกว่าคนลุงอีร้อยเท่าอันนี้มัน ว่าเกมไม่บ้าว่ะ ทีนี้ก็พอผมแค่มาดูอยู่ว่าแบบนี้มัน คุณลุงมันฟรีเปล่าวะก็ไม่มีฟรีอ่ะ ก็เสียมันเยอะเลยทีนี้ก็ เราก็ได้ครับคลิปนี้จะสั้นหน่อยเพราะว่าผมก็ หาแค่เบื่อทำว่าคลิปนี้ก็บอกให้ว่า ผมอยู่มาสี่วันผมน่าจะเวลาว่างผมจะเยอะขึ้นมากแล้วก็พร้อมทำคลิปได้นะครับเจอกัน